มาที่คำถามที่สองเลยครับ กรณีอบต.จัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจ้างมหรสพมาแสดงในงานได้ไหมคะ จะผิดมาตรา หกสิบห้า หรือเปล่าคะ นะครับอันนี้คือวันลอยกระทงนี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วสามารถดำเนินการได้ไหม นะครับถ้าเป็นเรื่องที่ดำเนินการตามประเพณีแล้วก็ใช้งบประมาณของอบต.ซึ่งเป็นไปตามระเบียบนะครับเป็นตามข้อบัญญัติ ของงบประมาณนะครับก็สามารถทำได้ปกตินะครับทำได้ปกติงานประเพณีงานอะไรต่างๆกิจกรรมต่างๆก็ยังทำได้ปกติสามารถที่จะจ้างมหรสพได้ไหมก็ยังดำเนินการได้นะครับตามอำนาจหน้าที่ย้ำว่าสามารถดำเนินการได้ตามอำนาจหน้าที่แต่สิ่งที่ระมัดระวังนะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำท่านก็คือนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารนะครับผู้บริหารนั้นต้องระมัดระวังไม่ถือโอกาสนะครับไม่ถือโอกาสกิจกรรมงานโครงการของราชการนั้นใช้เป็นเวทีหาเสียง นี่คือสิ่งที่ต้องพึงระมัดระวังฉะนั้นในฐานะที่นายกเป็นผู้บริหารอยู่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามปกติของท่านได้ สมมุติว่า เขาให้ไปเป็นประธานเปิดท่านก็ไปเป็นประธานเปิดได้นะครับแต่เพียงว่าระมัดระวังเรื่องการถือโอกาสหาเสียงเช่นมีการพูดในเชิงหาเสียงในเชิงจะลงสมัครเอกทำนองนี้นะครับหรือว่าต้องระมัดระวังคือพิธีกร นะครับพิธีกรก็ต้อง กำชับกันนะครับอย่าพูด เสียจน เรียกไงนะพูดยกยอปอปั้นนายกที่อยู่ในตำแหน่งเสียจนในเชิงเป็นการหาเสียงอันนี้มันก็จะอาจจะสุ่มเสี่ยงไปในเชิงนะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงผมใช้คำว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงการเป็นการใช้ตำแหน่งหน้าที่นะครับเป็นคุณต่อตนเองก็ได้นะครับสุ่มเสี่ยงไม่ได้หมายว่าผิดนะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะโดนร้องเรียนดังนั้นถามว่า สามารถจัดได้ไหมก็จัดได้ตามปกติตาม วิธีการของระเบียบงานพัสดุทั่วๆไปนะครับเป็นงานประเพณีมีมหรสพได้ไหมก็ได้เพียงแต่ว่านะครับอย่าถือโอกาสดังกล่าวนั้นในเป็นเวทีหรือเป็นในโอกาสในการหาเสียงนั่นเองนะครับนั่นก็คืองานประเพณีลอยกระทงที่จะถึงนี้นะครับ